มีหลากหลายเหตุผลที่ไทยถูกจัดลำดับความไม่เท่าเทียมกันอยู่ในระดับต้นๆ ด้วยวัฒนธรรมที่เชื่อว่าความมั่งคั่งมาก่อนสิทธิของประชาชน ในด้านการศึกษาสุขอนามัย และการจ้างงานที่เท่าเทียมกัน จึงมีองค์กรหลายแห่งเช่น มูลนิธิดวงประทีปก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 2521 เพื่อช่วยเหลือคนยากจน และให้บริการด้านสังคมที่จำเป็นแก่ผู้ยากไร้ ประทีปอึ้งทรงธรรมเกิดในย่านสลัมที่ใหญ่ที่สุดของกรุงเทพ ได้รับการศึกษาในโรงเรียนเพียง 4 ปี ประทีปจึงตัดสินใจเริ่มทำงานเมื่ออายุ 11 ปี งานแรกของเธอคือทำงานจับกังแถวท่าเรือ เมื่ออายุได้ 16 ปี เธอและมิ่งพรพี่สาวได้เปิดโรงเรียนในบ้านตนเอง ให้การศึกษาระดับพื้นฐานแก่เด็กในสลัม โดยคิดค่าเรียนวันละบาท แต่หากไม่มีเงิน เธอก็รับเด็กไว้อยู่ดี โรงเรียนวันละบาทเป็นต้นกำเนิดของการเคลื่อนไหวใหม่ นั่นคือประชาชนช่วยเหลือกันเองภายในชุมชน ในปี 2519 โรงเรียนวันละบาทได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนของรัฐอย่างเป็นทางการ ใช้ชื่อว่าโรงเรียนชุมชนหมู่บ้านพัฒนา มีครูใหญ่คนแรกคือครูประทีป ในปี 2521 ครูประทีปได้รับรางวัลแม็กไซไซเป็นเงินรางวัล 400,000 กว่าบาท ด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้าในการช่วยเหลือเด็กให้มีการศึกษา เธอได้นำเงินรางวัลทั้งหมดมาก่อตั้งมูลนิธิดวงประทีป ปรัชญาหลักของมูลนิธิดวงประทีปคือการศึกษา งานด้านทุนการศึกษาจึงเป็นหัวใจสำคัญของงานมูลนิธิ ที่มุ่งจะมอบโอกาสแก่เด็กและเยาวชนผู้ยากไร้ให้เข้าถึงการศึกษา ตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงมหาวิทยาลัย แม้กระทั่งไปเรียนต่อหรือฝึกอบรมในต่างประเทศ ความสำเร็จที่โดดเด่นของงานทุนการศึกษามูลนิธิ เช่น ดร.พรทิพย์ ปานอิน ทำงานด้านงานวิจัยวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ปัจจุบันสิ่งที่กังวลมากที่สุด
นายแพทย์สพัญญูพรหมมา เป็นแพทย์ในชนบท และดร.เกรียงไกรพลสนธิ เป็นอาจารย์ด้านสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ เพราะการศึกษาต้องวางรากฐานแต่เยาว์วัย มูลนิธิดวงประทีปจึงตั้งศูนย์พัฒนาเด็ก โดยใช้การเรียนการสอนตามระบบมอนเตสซอรีที่มีแนวคิดว่าเด็กทุกคนเกิดมาพร้อมกับแรงขับเคลื่อนตามธรรมชาติของตนเพื่อเรียนรู้ เคารพอิสรภาพของเด็กทำให้เด็กได้เรียนผ่านการเล่นและการปฏิบัติจริง นอกจากนั้นครูอาสาต่างชาติยังได้เริ่มโครงการภาษาอังกฤษแก่เด็กสลัม เพื่อให้เด็กยากไร้ได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษสร้างโอกาสแก่เด็กมากขึ้น มูลนิธิดวงประทีปยังได้ช่วยก่อตั้งศูนย์พัฒนาเด็กในสลัมอื่นๆอีกด้วย มูลนิธิยังใช้นิทานคาราวานละครหุ่นเพื่อการศึกษาเป็นเครื่องมือสื่อสารอันทรงพลังในการกระตุ้นความสนใจในเรื่องใกล้ตัวเช่นความปลอดภัยบนท้องถนนและการป้องกันโรคทั้งยังสร้างเสริมจินตนาการรอยยิ้มและเสียงหัวเราะมาสู่เด็กๆให้ความช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่ตกอยู่ในสถานการณ์สุ่มเสี่ยงเช่นการล่วงละเมิดทางเพศความรุนแรงในครอบครัวถูกทอดทิ้งปัญหายาเสพติดต้องออกจากโรงเรียนไม่มีบัตรประชาชนมูลนิธิให้ความสำคัญและให้คำปรึกษาแก่ผู้ปกครองและเด็กช่วยให้เด็กที่ขาดแคลนเข้าถึงคอมพิวเตอร์ มูลนิธิเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยจึงส่งเสริมเด็กและเยาวชนให้มีทักษะหลากหลายทั้งดนตรีกีฬาศิลปะคอมพิวเตอร์และกิจกรรมทางศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วยหาทุนการศึกษาเรียนต่อในต่างประเทศเช่นญี่ปุ่นออสเตรเลียสวิตเซอร์แลนด์เด็กและเยาวชนที่มีความใฝ่ฝันและมีความเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จด้วยศักยภาพเต็มเปี่ยมที่มีอยู่ในตัวของพวกเขา สำหรับเด็กที่ประสบปัญหามูลนิธิดวงประทีปมีบ้านพักพิงและฟื้นฟู2แห่งตั้งอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีและชุมพรเป็นสถานที่ปลอดภัยสำหรับเด็ก และเยาวชนที่อยู่ในสถานการณ์เสี่ยง ให้ห่างไกลจากอดีตที่ขมขื่นเพื่อกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ด้วยการให้การสนับสนุนที่ถูกต้อง เด็กจะกลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง นางสาวดามาจากครอบครัวบ้านแตกเธอกลายเป็นผู้ไร้บ้านเมื่อพ่อแม่ทอดทิ้งเธอไป ขณะที่เธอมาอยู่ที่โครงการนิวัฒน์สู่ชีวิตใหม่กาญจนบุรี เธอไม่มีหลักฐานแสดงตนจึงไม่สามารถเข้าโรงเรียนได้ เมื่อมูลนิธิแก้ปัญหานี้นางสาวดาจึงเข้าเรียนได้ และเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย เธอมีเป้าหมายตอบแทนคุณ ในฐานะครูศูนย์พัฒนาเด็กมูลนิธิดวงประทีป นายหนุ่มเมื่ออายุ3 ขวบพ่อนำหนุ่มไปให้ยายเลี้ยงดู ขณะศึกษาอยู่ในระดับปวชหนุ่มติดยาเสพติดจึงต้องหยุดเรียน พ่อจึงพาหนุ่มมาเลิกยาเสพติดที่โครงการนิวัฒน์สู่ชีวิตใหม่ชุมพร หนุ่มได้เรียนจนสำเร็จการศึกษาระดับปวสจากวิทยาลัยเทคนิคจังหวัดชุมพร ปัจจุบันหนุ่มเป็นเจ้าหน้าที่ของโครงการ ความร่วมมือของชุมชน การช่วยเหลือและพัฒนาชุมชนเป็นอีกเป้าหมายหนึ่งของมูลนิธิดวงประทีป ที่เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่มีความหมาย สามารถทำได้โดยคนในชุมชนด้วยการพัฒนาและแบ่งปันทรัพยากรซึ่งกันและกัน มูลนิธิดวงประทีปได้รับการยกย่องว่าศูนย์พัฒนาเด็กในชุมชนที่มูลนิธิก่อตั้งเป็นรูปแบบการพัฒนาที่ประสบความสำเร็จสร้างเด็กให้เรียนรู้อย่างมีความสุขสุขภาพดีมีสมาธิ ชุมชนแต่ละกลุ่มเติบโตและเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายชุมชนทั้งในกรุงเทพและจังหวัดต่างๆจนมีส่วนผลักดันนโยบายภาครัฐให้ทำตามความต้องการของชุมชนได้ บทบาทของครูประทีปกับการเมือง ครูประทีปได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาระหว่างปี 2543 ถึง 2549 เป็นโอกาสสำคัญที่ปัญหาชุมชนที่ไม่ได้รับการแก้ไขถูกนำเสนอไปสู่ระดับประเทศ เช่น สารเคมีอันตรายไม่ให้จัดเก็บในพื้นที่คลองเตย สหกรณ์เพื่อการบริการคลองเตย ก่อตั้งเพื่อเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยแทนเงินกู้นอกระบบที่แสวงหาผลประโยชน์และไม่เป็นธรรมจากความทุกข์ยากของคนจน การไล่รื้อชุมชน การท่าเรือแห่งประเทศไทยมีแผนไล่รื้อชุมชน จะย้ายผู้อยู่อาศัยกว่า 100,000 คนออกจากสลัม เพื่อการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นย่านธุรกิจการค้า โดยไม่คำนึงถึงชะตากรรมของผู้อยู่อาศัยในสลัม ว่าจะพบกับความไม่มั่นคงของชีวิตนานับประการ การไล่รื้อนี้รวมถึงพื้นที่สำนักงานของมูลนิธิด้วย การบรรเทาภัยพิบัติ มูลนิธิยังให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในภาวะฉุกเฉิน เช่น ไฟไหม้ น้ำท่วม มูลนิธิตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ จึงจัดอบรมทักษะต่างๆ แก่ผู้นำชุมชน เพื่อสร้างความสามารถแก่ตนและคนในชุมชน ตั้งแต่ปี 2534 มูลนิธิดวงประทีปได้จัดกิจกรรม เพื่อให้ผู้สูงอายุและผู้พิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยในแต่ละสัปดาห์ พวกเขาจะมารวมตัวกันที่มูลนิธิ สวดมนต์ นั่งสมาธิ ออกกำลังกาย ทานอาหารกลางวันร่วมกัน การดับเพลิงและการป้องกัน มูลนิธิยังมีทีมอาสาสมัครที่ได้รับการอบรมอย่างดี ชำนาญในการใช้อุปกรณ์เพื่อดับไฟ และช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยในสลัมและชุมชนข้างเคียง ปี 2547 จากเหตุการณ์สึนามิทางภาคใต้ของประเทศไทย เด็กจำนวนมากกลายเป็นเด็กกำพร้าไร้การศึกษา มูลนิธิดวงประทีปได้ช่วยก่อตั้งมูลนิธิบ้านทาน้ำใจ เพื่อช่วยเด็กกำพร้าจากคลื่นยักษ์ รางวัลจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ปี 2550 ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้มอบรางวัลแก่สมาชิกของชุมชน ที่มุ่งมั่นอุทิศตนในการช่วยเหลือคนยากจน หรือแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้ชื่อ รางวัลประทีปอึ้งทรงธรรมฮาตะ การแพร่ระบาดโควิด -19 ไวรัสโควิด -19 สร้างความท้าทายและความเสี่ยงต่อสุขอนามัยของประชาชน มูลนิธิดวงประทีปและองค์กรต่างๆ ได้ร่วมกันก่อตั้งโรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด -19 รวมทั้งระดมสิ่งของและเงินบริจาคจากทั้งบุคคล องค์กรนำไปช่วยเหลือประชาชนเป็นจำนวนมาก การดูแลผู้สูงอายุในญี่ปุ่น มูลนิธิดวงประทีปร่วมมือกับจังหวัดฟุกุอิประเทศญี่ปุ่น อบรมภาษาญี่ปุ่นแก่เยาวชน เพื่อไปดูแลผู้สูงอายุชาวญี่ปุ่น โดยมีสัญญาจ้างงานเยาวชนเหล่านี้ด้วยรายได้มากพอทำให้พวกเขาสามารถดูแลตนเองและครอบครัวที่อยู่ในประเทศไทยได้ มูลนิธิดวงประทีปก่อตั้งขึ้นในปี 2521 มีพันธกิจในการแก้ปัญหาและความท้าทาย รวมทั้งความเหลื่อมล้ำในทุกด้านที่ผู้ยากไร้ต้องเผชิญ ขณะที่มูลนิธิมุ่งเน้นการช่วยเหลือเด็กๆ แต่ก็ไม่ละเลยความทุกข์ยากของผู้สูงอายุ ผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ ผู้พิการ การขับเคลื่อนพันธกิจนี้เป็นไปอย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยความทุ่มเทของครูประทีปและทีมงาน ซึ่งมีมากมายเกินกว่าจะนำเสนอได้ทั้งหมดณที่นี้ ครูประทีปอึ้งทรงธรรมฮาตะ จึงควรค่าที่จะได้รับรางวัลมนุษยธรรมของโลก แต่ครูประทีปมีเวลาน้อยนักที่จะชื่นชมกับรางวัลต่างๆ เพราะสำหรับครูประทีปแล้วมีงานมากมายที่ต้องทำรออยู่ งานช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้ทั้งหมดนี้ไม่มีทางสำเร็จลงได้ หากปราศจากซึ่งการสนับสนุนจากทุกท่าน